ฝรั่งมาช่วยชิมลูกชิ้นพี่น้องขาแซ่บบ่
แซ่บมาก
แซ่บมากๆเรียบร้อยพี่น้องขาโอ้โหอันนี้แห้งน้ำแล้ว <laughs> มาค่ะพี่น้องขาปั้นลูกชิ้นอีกแล้วได้หมูไหม้มา ตอนไลฟ์สดสามีไปซื้อมาให้อะ ไหม้มาแล้วต้องรีบทำนะคะมีใส่ตู้แข็งไว้ลูกเต้าก็จะได้กินเนาะ สูตร1 กิโลเหมือนเดิมนะคะ แป้งมัน2 ช้อนแป้ง ข้าวโพด2 ช้อน ผงฟู2 ช้อนชาเล็กๆไม่เต็มดี แป้ง เบกกิ้งโซดาช้อนชาไม่เต็มดีนะคะเกลือพริกไทยรสดี1 ช้อนโต๊ะ เนาะ เกลือพริกไทยตามเจ้าของต้องการจ้าสูตรง่ายๆเนาะ นี่คือสิ่งที่ยายจ๋าทำกิน เอาไว้ให้ลูกวันนี้ลูกชิ้นหมูทำไปแป๊บๆอันนั้นลูกเอาไปถุงหนึ่งถุงหนึ่งเข้าตู้แข็งนะคะ เอาไว้ให้ลูกไปต้มมาม่าอันนี้ เราก็ทำใส่ตู้แข็งไว้ เพราะหมูเวลาลดราคา ได้หมูถูกมาก็ให้รีบทำมีของกินไว้ยำง่ายต้มมามอกมาม่านะคะ วันนี้ต้ม มาม่าก็สบายเนาะ นี่แหละชีวิตต่างแดน เอ้ยสร้างอาชีพได้เด้อลองเฮ็ดเบิงนะคะ ลองเบิงพอเราทำแล้วเราจะรู้ดัดแปลงไปเพิ่มเติมแซ่บในรสชาติแบบใดเนาะ เพราะว่าอาหารเนาะบอกเลยว่าสูตรบ่ว่าสูตรหยังมันบ่ตายโตอยู่ที่เฮาเติม เฮาเสริมในมุมที่เฮามัก กินเอาอีหลีนะคะ ลูกชิ้นนี่จำได้ครั้งแรกที่จะทำลูกชิ้น มันก็เสียคือกันเด้อมันบ่เด้ง <laughs> พอเราทำบ่อยๆมันก็เป็นความเคยชินของเฮากะของทูกน้ำทูกเนาะ กะจังหวะได้นะคะ มันก็อีดีขึ้น ฝึกเติมเฮ็ดซุมื้อนะเป็นรายได้ขายได้เลยเด้อในต่างแดน มีโมยายจ๋าตอนทำลูกชิ้นใหม่ๆตั้งแต่พ.ศ. 2019 เนาะ มาถามสูตรก็บอกไปเดี๋ยวนี้โอ้เพิ่นเป็นแม่ค้า ลูกชิ้น ในเบลเยียมเลยเด้อ บอกเลยก่อนนะ ทีแรกเพิ่นก็ปั้นเอง เดี๋ยวนี้ฮอตซื้อเครื่องขยายกิจการพุ่นน่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งถ้าขยันเนาะรู้จักคนไทยการทำกินทำยากบ่ว่าทำอันหยังก็มีโอกาสได้ขายส่งกันขับรถส่งกันได้เงินได้ทองสะสม เก็บเอาจ้าพี่น้องขานะ ถ้าขยันเป็นเงินทางนั้น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยจริงๆ เริ่มพองแล้วพี่น้องค่ะ นี่ปั้นเสร็จแล้วเพิ่มไฟนิดนึงเนาะให้เขาสุกไปแบบช้าๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันวันนี้สิออกมาสั่งใดนะคะ นี่เบิ่งดิเบิ่งดิยังแดงอยู่เนาะ เด้งๆแล้วพี่น้องคะเบิ่งนี่ มาดูสิเดี๋ยวนะ มาดูสิสุกหรือยัง อย่างนี้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วสุกแล้วบางลูกยังนั่นอยู่เนาะ มาลองปาดดูข้างในโอ้ยฮ้อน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 นะคะ เอาทิ้งก่อนเนาะ ว้าย แน่นๆกึ๋มๆอย่างนี้สวยงามจ้า แซ่บเลย จะต่อทำอีกโลไหมเนี่ย แซ่บๆพอแล้วจ้า เลยจานไม่เทนะคะจะเอาน้ำซุป
Zwei neu.
ช่วยน้อยมาด้านนี้มาด้านนี้มาหยิบเอาในน้ำฝรั่งน้อยช่วยน้อยพะนะ
Drei neu. Drei neu.
หยิบเอาในน้ำเย็นๆนู่นอ่ะ
Zwei neu.
เนี่ยโอเคฝรั่งน้อยช่วยตักนะ เร็ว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 เร็
Waarom teacher
ว
niet?
นี่อมดัดดีซุปอีเวลันซุปมากัน ฝรั่งมาช่วยชิมลูกชิ้นพี่น้องขาแซ่บบ่
แบบมาก
แซ่บมากๆเรียบร้อยพี่น้องขาโอ้โหอันนี้แห้งน้ำแล้ว
อ่า อ่า
เอาเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย